Apex Legends นั้นเป็นเกมที่ hardcore ต้องเล่นแบบชาญฉลาดเท่านั้นถึงจะอยู่รอด สรุปง่ายๆเลยก็คือ ถ้าพวกมึงมีกลยุทธ์อะไร มึงก็งัดออกมาให้หมด
ใหม่
เพราะว่านั่นจะเป็นทางเดียวที่ทำให้มึงจะได้เป็นที่หนึ่ง
ไม่ได้เงียบดิ ยังไม่ก็เรียกตีนมาหรอก
กลิ่นปากมันเรียกตีมาด้วยจริงๆอะดิ Headshot
แจ็คพอตยิ่งกว่าถูกหวยซะอีกอะ
หลบไปไอ้กระโปรง
ไม่เอานะป้า ถ้ามีมันผมเป็นโปรได้เลยนะ
มือโปรเขาไม่ต้องพึ่งของกันหรอกนะ
เฮ้ยเพื่อนกัญชาไม่ของโคตรดีสูดเข้าไปลึกๆเฮ้ยตายซะยัยแม่ เฮ้ย
ฝากไปบอกคนอื่นด้วยว่ากูนี่แหละเป็นฆาตกร ให้กูแบกตลอดเลยมึงเนี่ย นี่กูเว้ย
<laughs> ของป้าเหรอ ถ้าเกิดไม่มีผมป้าคงไม่ได้เป็นแชมป์ถึงทุกวันนี้หรอก
ปืนกูมันกาก หรือมึงกันแน่ว่าที่กากว่าอีดอก
สวัสดีครับพี่ สบายดีป่ะ โทษทีนะพอดีผมติดนารูโตะน่ะ
แม่งเลย
ไหนป้าบอกวันนี้จะแบกไง
เฮ้ยพวกเวนทะเลาะกันเหมือนหมาอยู่นั่นแหละให้หามาอุดปากไหม
กูอยากเห็นหน้าคนสร้างมันจริงๆ
มึงหนักจังวะ
ผมหนักแค่หกสิบเองนะ
โอ้ยโอ้ยปิ้วปิ้วปิ้ว Game over โอกาสหน้าลองมาอีกควาย แปะมือหน่อยพวกมนุษย์
กูจะตบหน้ามึงนี่แหละ เอาล่ะสรุปผมช่วยชีวิตป้าเอาไว้ ฉะนั้นเอามาให้ผมเถอะ
อีเจรีบหนีเร็วขว้างระเบิดมาแล้ว
ไอไอไอสงสัยได้เล่นกับไก่อีกแล้วว่ะ
เสียงมึงโคตรไม่เข้ากับหน้ามึงเลย
พวกหนังหมา
ดูสิว่ามันทิ้งอะไรให้เราบ้างไอไอไอ เอ้า
มือโปรก็ต้อง save ตัวเองก่อนเลยวะ
Apex Legends เปิดให้เล่นฟรีแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมไปโหลดเล่นกันด้วยล่ะ